ครับวันนี้ก็จะมาเล่นแบบมินิเกมหันษากันนะครับ วันนี้ก็เข้าไปเลย เข้าไปเล่นกันเลยนะคะ epic มินิเกมนะคะผมเกมหันษา เข้ามาก็มีการที่เสียงด้วย โอเคเข้ามาแล้ว ก็ จะเห็นว่าเราแต่งตัวใหม่นะ นี่มีเสื้อไทยด้วยนะ โอเคแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนาะตัวนี้ตัวใหม่ครับผมชื่อน้องทวิตตี้นะคะไอ้ทวิตเตอร์ครับผม ก็สีฟ้าด้วย แล้วก็ไปเล่นในตรงไหนก่อนเลย ก็ต้องรอดูแล้วกัน ว่าจะ มีอันไหนบ้างที่เราจะเล่นผ่าน คือเราเล่นแบบนี้ หลายวันแล้วใช่ปะเราไม่ชนะสักตาหนึ่งแต่ก็บางทีนะ นี่คือตัวละครของเรานะ นี่คือหมดทั้งตัวเลยนะ โอเคแข่งพายเรือเร็ว แข่งพายเกมแข่งพายเรือเร็ว
ด้วย
โอเคเดี๋ยวเราก็รอไปก่อน
นี่อะไรเนี่ย
ว้าวดีไหนเรานั่งตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่
นี่อะไรเนี่ยทาง
อ๋อ โอ้
ทำ
โห เอ้ย โอ้โห อะไรอะจำไม่ได้ละ สีเหลือง สี่เหลี่ยมดาว แล้วก็แดง แดงสีเหลืองแล้วก็ดาว เฮ้ย ไม่ใช่จำไม่ทันแดง เขียว เหลือง แดงเขียวเหลือง ถูกต้อง เดี๋ยวก็จะไปไวขึ้นนะ ผู้ชนะเอ้ยจะไปไหมอ้าวร่วงอ่ะ ผมจะทำไง โอเคก็ชนะหรือเปล่าไม่รู้ วิ่ง วิบาท วิ่งวิบาทเหรอยอดเขาสูง วิ่งวิบาทคืออะไรอะเราไม่รู้รู้แค่ คืออ่านได้แค่ได้แค่อ่านนะ โอเค อ๋อให้วิ่ง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ยลูก ร่วงก่อนเลย เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ ขอใหม่นะคน เมื่อกี้เราเผลอร่วงอ่ะไม่ชนะกับเขาเลย
Can sustain me.
ไปชิดเกินไป แต่ก็อย่าไปชิดเกินไปเลย แล้วก็ไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อันดับผู้นำรายเดือน มีใครบ้าง เขาเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลต่ำสุดอะ เขาเลเวล4โอเค โอเค map ต่อไป map ลงไปใต้ดินสีขาว นี่มันน่ารักดีอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ น้องหมีอ่ะ ฮะ เดี๋ยว นายมีนกเหมือนเราเลยนี่ เฮ้ยนาย ไอ้ฝาแฝดนี่ นี่ ห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าโดนเมื่อไหร่ก็ตายแน่นอน เฮ้ย อันนี้ไม่รอดชัวร์ เกือบไม่รอด ตรงนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยอย่าเรากลัว นายเอจะกลายเป็นไก่แบบเดินหันไปชิ้นๆอะ ไอ้เหี้ย ผ่านสักที เหลือแค่พวกเราสองคนใช่ไหม โอ้ย ไม่นะเราต้องขึ้นไปอีกเหรอ เสียวจังเลย มันจะโดนเราไหมเนี่ย เพื่อนนายยังรอดใช่ไหม เย้ พวกเราชนะ เราก็4 2ชนะอีก4ครั้งเพื่อเลเวล4อ๋อตอนนี้เราเลเวล เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ เราเลเวลตัวเองไม่ได้ อันนี้ไข่ Easter egg ใช่ไหม ครับ แยกแร่ เย้ 26 อันน่ะ เฮ้ย ชนะคุณลักกี้เหรอไม่ได้ ก็ถือว่าสำเร็จ อีก3ตอนจะจบเกมนะ เราจะปิดคลิปแล้วจะสอนเกม ไม่ใช่ ถ้าเกิดเราเล่น3ตอนนี้จบแล้วเราจะจบคลิปเลย ลำเลียงตู้เก็บสินค้า คืออะไรอ่ะ 3 เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้นี่ คิดเร็วเลย คิดเร็วคิดเร็ว อยู่นั่งอยู่นั่งสิ เฮ้ยอีสเตอร์ นี่ เราเกือบไม่รอดแล้ว โอ้ย ทำไมแก อย่าโดนมันหนูเด็ดขาด นี่ทำไมไม่มีใครเลยเนี่ย เจ้าเหมียว โอ้โหโอ้โห จะล่วงแล้วดิฉันจะล่วงแล้ว โอ้ เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ อีก2 ครั้ง เฮ้ย เราได้ Easter egg อ่ะไหนดูสิอ๋อช่วงนี้มันแค่สกอร์ Easter egg นี่ใช่ปะ เราได้แค่หนึ่งเองไม่เป็นไร ห้างโลรีบห้าง 0.2แล้วก็ห้างโล0.2โอเคก็ คือเราชนะด้วยใช่ปะ เราโดนตั้ง8 ครั้งอะ เหลืออีก2ตานะผมที่จะผมตกเกม ทันทีเลย ปีนปราสาท โอเคเกมนี้เคยเล่นละ รู้ว่าต้องทำไง ปีนขึ้นไปข้างบน ก่อน ไม่ถึงอ่ะ ไม่ได้ กระตุกอ่ะ เดี๋ยวเราขอตั้งใหม่ก่อน เมื่อกี้ได้นะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ ไม่ อ้ายล่วงมาข้างล่างสุดเลยเหรอเฮ้ยโมโหเลยนะ อะไรเนี่ย อะไร เธอเรายังไม่ชนะเลย อีกตาเดียว ไปละครับอันนี้ท้ายสุดเลยนะ อันนี้ก็สุดท้ายแล้ว การส่งเรื่อง โอเคก็ไป
Eggs.
EP 010 พอแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ